เอาเหรอ
เอาเอา
อ่ายืนสงบจิตหนึ่งนาที
อะไร
อ่า เอาเปิดยังเนี่ย
อ่ะ
ไม่ดัง
ดังดังแล้วครับ
เอาพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
อ่ายืนสงบหนึ่งนาทีเพื่อไว้อะไรครับ เชิญ ดู
จุดนะ
ครับ
คือฐานนี้ผมให้ครับเตานี้ผมให้คำจำกัดความว่าไงนะเพราะ
ว่า
จุดไฟติด
ก็คุณมีปัญญาจุดไฟติดคุณก็เผาถ่านเป็นนะ มีสมองนิดเดียวเผาถ่านได้เหรอนี่เหรอที่ลุงโชคแกพูดอ่ะ เดี๋ยวมันแปลกนะครับอันนี้ไฟมันกระสันจะติดเหลือเกินนะครับ ไหนลองยกออกดิดู ยกออกดิ มันจะเดี๋ยวไฟจะอ่อนลงใช่ไหม เนี่ย
อ๋อ
อ่าเอาใส่เข้าไป มันจะเกิดความอยากติดขึ้นมาเลยอ่ะนะ
โอ้
ครับ อันนี้ก็ลอกกันมันจะเป็นรอยแล้วมั้งใช่ไหม
เอาใส่ชิ้นเล็ก
มันต้องทดลองเห็นไหมแค่นี้ก็สามร้อยกว่าองศาเลยเนี่ย
เท่าไหร่ครับอาจารย์
ๆอะไรก็ได้ที่เป็นกระดาษเป็นอะไร
อันนี้ซีนะ
อ๋อ
เนี่ย
โอเค
อ่ะช่วยช่วย
เนี่ย
มีส่วนร่วมได้ครับ
มีใครอยากจะพิสูจน์ความร้อนไหมครับ รุ่นนี้อาจจะมีการพิสูจน์ของจริงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะส่งกระดูกกลับไปให้ที่บ้าน เออเชื้อไฟไม่พอไอ้เศษไม้เล็กๆอ่ะ
ต้องไม้แห้งนะครับ
ใบเล็กๆก่อน
อ่าไม้แห้งก็จะไม่มีควันอันนี้มันเกิดควันจากกระดาษนิดหน่อย อันนี้คือคือสิ่งที่มัน มันแปลกตรงที่ว่า แต่ก่อน ถ้าคนหมกมุ่นอยู่การเผาถ่านจะมีความรู้สึกว่าโอ้ยทำไม้เป็นถ่านที่ยากยาก อันนี้มัน มันมันสำหรับ
แต่ไม่เหลือครับ
มันง่ายมากครับ แล้วดูกระบวนการเนี้ย เนี่ยดูดูดูควันเนี่ยนะ
ผมว่าลงใส่ไฟฟ้าเต็มสูง
เนี่ย โดยหลักการของมันก็คือมันจะทำงานของมันอย่างเงี้ย อากาศจะโดนดูดเข้าไปวนอย่างเงี้ย ป้อนเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วมันก็จะติดอย่างเดียวไม่ต้องพัดไม่ต้องวีซึ่งปกติถ้าติดไฟอย่างนี้ต้องพัดต้องวีใช่ไหม ถ้าใครเคยจุดไฟใช่ไหม อันนี้มันไม่อย่างนั้นอ่ะมันแค่ ไฟผ่านมันก็ติดแล้วมันกระสันอยากจะติด แค่นี้ครับ แล้วก็ค่อยๆใส่ถ่านไป
จะใส่ฟืน
เออค่อยๆใส่ฟืนไป ถ้าอยากได้ถ่านเยอะ ไม่อยากจะให้มันหกมาเรี่ยราดก็ตัดสั้นๆตัดสั้นๆ
เอาเตาโน้นจุดจุดด้วยครับ
แต่ถ้าไม่มีแรงพอที่จะตัด ก็ยาวๆเป็นเม็ดๆพาดเข้าไปกายเข้าไปแล้วก็คอยมายัดไม้ลงไปยัดไม้ลงไปพอไม้หมดติดหมด อย่าไปคิดว่าข้างล่างมันจะเป็นขี้เถ้านะครับ อย่าไปดู